โอ้ยเหลือแค่นี้ สวัสดีค่ะทุกคน นายจากช่อง ReadyGo Channel ค่ะ ก็ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเป็นโควิดนะ ตอนนี้ ระบาดรอบที่3หรือรอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ซึ่งมันเสี่ยงมากถ้าสมมติว่าเราจะออกไปข้างนอก แล้วเราก็เลยหากิจกรรมทำ แล้วกิจกรรมที่ว่าอันนี้ก็คือจะมาลองเล่นเกมเก่าๆดู ว่าแบบว่ามันจะเป็นยังไง มันจะแบบยากสำหรับเราไหมอะไรเงี้ย หรือว่าแบบอุ้ยง่ายมาก เพราะว่าโหเราเก่งมากอะไรเงี้ย แล้วก็เกมแรกอันนี้ก็จะเป็นเกมเก่าเหมือนกัน ซึ่งเราก็ยังไม่เกิดนะ ภาคแรกมันจะอยู่ประมาณปี19เท่าไหร่เนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ ก็เกมแรกที่เราจะเล่นนะ ก็คือเกม Megaman หรือที่คนรู้จักก็คือ Rockman นั่นเองป่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันจ้า ก็อันนี้จะเป็นเกม Megaman ใช่ไหม เราก็จะมาเริ่มเล่นตั้งแต่ภาคแรกเลย select โอเคปุ่ม start แล้วเราจะเล่นตั้งแต่ Cutman เอ๊ะ อ๋อ กดปุ่ม start อันนี้กระโดด โอเค ไปเลย อ๋อกระจอกมาก เอ้ย เอ้ย ทำไมมันยิงไม่ได้อะเอ้ย เออ ได้แล้ว เอ้ย มันจะหมดแล้วเนี่ย ค่ะ รอบที่สอง แต่ว่ามันต้องง่ายกว่านี้นะ ทำไมมันยิงไม่ได้อะ ไป เอ๊บ มันหลบไม่ได้ เออ ได้แล้ว ช่างท้อใจซะจริง เอ้าหล่นลงมาแล้ว เอ้ย อ๋อ อ๋อ มันปีนแล้วมันก็ไอ้นี่ได้ อ่ะ ลองยิงไป มันปีนแล้วมันก็ยิงได้ด้วย โอ้ยทำไมเราเพิ่งรู้ อ๋อ บ้านอะ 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 game over ซะแล้ว อ้าวแต่เด็กกด back กลับไป ทำไมเกมสมัยก่อนมันยากขนาดนี้ เฮ้ย ไปทำไมมันยิงยากขนาดนี้เนี่ย ว่า คนสมัยก่อนเขาเล่นกันยังไงให้มันผ่าน เอ้ยบ้าน่ะ แย่ที่สุด มันยากอ่ะ อ้าวตกลงมาเฉยเลย แล้วเราไปปีนบันไดเพื่อยิง นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ หรือว่าเขาเอามันบันไดให้เป็นตัวช่วยในการยิง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้าไม่กระโดดอ่ะ โอ้ my god ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว บ้าน่ะ โอเค นี่ไง การที่เราเล่นหลายรอบจะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะทุกคน เฮ้ยทุกคนทำไมมันยากขนาดนี้อ่ะ นี่เราเล่นกันไป10 รอบแล้วเนี่ย โอ้ my god ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย ฮึบ มีไหม ฮึบ นี่แน่ เฮ้ย เก่งขึ้นแล้ว เฮ้ยทำไมเรามีผ่านง่ายจัง อ่ะ ฮึบอ้าวไม่กระโดด อ้าวร่วง หนึ่งสองสามฮึบอ่ะ หมดแล้ว อ้าวยังไม่ผ่านเหรอ
No.
ฮึบ นี่ ไปจ้ะ ว่าเราผ่านไปอย่างง่ายดายทุกคน อ้าวแต่ฮึบ อ่ะเราไปดีกว่า เอ้ยมันคืออะไรอ่ะ โอ้ my god ไม่แล้วเราเล่นมาตั้งนานแล้วมันไม่มี save แบบจุดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ save point หรืออะไรเหรอ แย่จัง เมื่อกี้มีพายมาบอกเราว่า เนี่ยคือถ้าเครื่องตลับเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ save เกมได้แต่ว่าตอนนี้มันเป็น Play อ่ะมันสามารถที่จะแบบว่ากดตรงไอ้แถบๆตรงเนี้ยเพื่อ save เกมได้ นี่คือแค่แบบว่าตัวแรก ที่ชื่อว่า Cutman นะเรายังไม่ไปถึงไหนเลยอะเราเล่นน่าจะประมาณ20รอบแล้ว พอ อ๋อเราต้องคอยหลบอันนั้นด้วย เออลง อ๋อ บ้าจริงเฉียว อ๋อนี่คือบอสแล้วหรือเปล่า ไปเลย อ้าว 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 เอาเพื่อ เฮ้ยกระโดด ปุ๊บ โอ้ย อันเนี้ยบอสแน่นอน โอ้โห ไปไปไป อ๋อโดนบ้าไหม มันเหมือนเรากระโดด โอ้ยเกือบชนะแล้วอ่ะ ไม่โดนเลยสัก เฮ้ยต้องชนะแล้วแหละ
Hello.
โอ้ยเหลือแค่นี้ เราแพ้ไม่ได้ยังไงเนี่ย เมื่อจริงๆเมื่อกี้มันเหลืออีกนิดเดียวเราจะชนะแล้วอ่ะ นี่ด้วยแค่3 ขีดเองอะเมื่อกี้ ว่า อ๋อเราต้องยิงมันรัวๆเปล่าว่าไม่ให้มันไอ้นี่ได้ เฮ้ยแต่เราก็ทำไม่ได้ เออเนี่ย อ้าว
Goodbye.
เนี่ยเราตายอีกแล้ว บอกเลยเล่นเกมนี้กดจนเมื่อยมือแน่นอน อ้าว อีกนิดเดียวเองก็จะชนะแล้ว ทำไมเราหลบ โอ้ยไม่ผ่านจริงๆทุกคนไม่ได้ เฮ้ยทำไมคราวนี้กระโดดบุกเข้ามาเลย เฮ้ยต้องชนะแล้วแหละ บ้าไปแล้วกว่าจะชนะ ทุกคนเราชนะแล้ว ดีใจ โอ้โห บอกเลยว่ากว่าจะชนะในแต่ละแบบว่าหนึ่งตัวเขาเรียกอะไรหนึ่งด่านเหรอ คือแบบว่ามันยากมากอะแล้วคนที่เล่นเกมแบบว่าเกมสมัยก่อนที่มันไม่สามารถเซฟได้อะโห โคตรอดทนอะคือแบบว่าเราไม่สามารถที่จะอดทนได้ขนาดนั้นขนาดเมื่อกี้เราแทบจะเลิกเล่นไปแล้วแบบโอ้ ก็ยังไงก็ขอฝากคลิปด้วยนะคะแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเรามาเล่น ด่านไหนหรือภาคไหนเกมไหนก็ฝากทุกคนติดตามเราด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย